สวัสดี มิตรรัก ทุกท่านนะครับวันนี้ มาอัปเดตผลงานนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับวันนี้ วันที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับหกห้านะครับวันนี้ ก็เตรียมบ่อนะครับไว้เลี้ยงปูปูนานะครับตอนนี้ ก็พยายามจัด สถานที่ไว้รองรับนะครับ ปูสิบคู่นะครับ พื้นที่ก็ ประมาณ สามคูณสามเมตรนะครับแต่ในบ่อก็ประมาณหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับในบ่อจริงๆนะครับแต่ว่าพื้นที่โดยรวมนะครับ ก็จะประมาณสามคูณสามนะครับแล้วก็มุงหลังคาด้วยสแลนนะครับ เพื่อพรางแสงนะครับ เติมน้ำก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าปูเขาไม่ชอบน้ำลึกนะครับ แล้วก็มีที่หลบซ่อนให้เขานะครับเป็นที่กำบังนะครับ เวลาปูจะลอกคราบนะครับเขาจะหาที่หลบซ่อนนะครับตัวนี้ ก็เราก็เป็นมือใหม่นะครับศึกษาจาก YouTube นะครับแล้วก็ พยายามที่จะทำเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับการจัดบ่อนะครับดูนะครับ ผมนำกอข้าวนะครับแล้วก็ผักตบผักบุ้งนะครับผักกระเฉดน้ำนะครับ แล้วก็แหน แหนแดงนะครับ จอกแหนนะครับมา ลงในบ่อนะครับเพื่อเป็น จัด บรรยากาศให้เขานะครับนี่นะครับ ทำที่หลบซ่อนนะครับมีท่อ พี วี ซี นะครับใส่ลงใน ในบ่อด้วยแล้วก็ ใส่ด้านบนด้วยนะครับเพราะว่าปูเขาจะลอกคราบเขาจะขึ้นมานะครับบางตัวก็จะขึ้นมาหาที่วางไข่นะครับ ทำให้ กึ่งธรรมชาติได้มากที่สุดนะครับเพื่อ ให้ปูเขาไม่เครียดนะครับแล้วก็จะไม่กัดกัน หลายท่านนะครับใน YouTube นะครับให้ความรู้ ในการที่จะ มาเริ่มเลี้ยงปูปูนานะครับผมสั่งปูนา สายพันธุ์กำแพงเพชรนะครับก็ นำมาทดสอบก่อนนะครับว่า ผลการเลี้ยงออกมา จะ เป็นไงนะครับเป็นยังไงนะครับก็เพื่อนๆก็คอยติดตามได้นะครับ เพราะว่าจะอัปเดต การเลี้ยงปูนะครับสำหรับมือใหม่ให้ พี่น้องที่สนใจนะครับทำอาชีพเสริมนะครับเหมือนเหมือนกับผมที่ทำในตอนนี้นะครับก็ ทำการเลี้ยงปลา ปลาหมอนะครับปลาสลิด ปลาดุก และอีกอย่างก็คือการเลี้ยงหอยนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ แล้วก็หอยขมด้วยนะครับ เพราะว่า พวกนี้นะครับเราให้อาหาร คล้ายคลึงกันหมดทุกอย่างนะครับ ก็มีกุ้งกล้ามแดงด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะ ศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็เผื่อมีโอกาสก็จะ ขยาย สายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะทำเป็น บ่อใหญ่ๆขนาดใหญ่นะครับ ที่จุ ปริมาณได้เยอะๆนะครับ เลี้ยงปูนะครับ ก็มี แบรนด์ที่จะทำ เป็นอาชีพเสริมนะครับ รายได้เสริมด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้าตัวนี้ผ่านนะครับ ถ้าเรา เลี้ยงผ่านนะครับ ก็ เป็นกำลังใจอีก ทอดหนึ่งนะครับ ให้เราให้ก้าวข้ามนะครับ ในสิ่งที่เรารักนะครับ ในจุดนี้ก็คือทำการเกษตรแบบ ผสมผสานนะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงไก่นะครับ มีไก่ไข่ด้วยนะครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ ที่ ผมได้สะสมไว้นะ ก็มีโรดไอแลนด์เรด บาร์พิมัสร็อกนะครับ ออสตาลอปนะครับ แล้วก็เล็กฮอนนะครับอีกสายหนึ่ง รวมทั้งไก่บ้านพวกเหลืองหางขาวด้วยนะครับ เป็นไก่อนุรักษ์นะครับ ก็พยายามที่จะ ทำในสิ่งที่เรารักนะครับ ตื่นเช้านะครับ เช้าๆมานะครับ เราก็ ให้อาหารเขานะครับ แล้วก็เดินดูนะครับว่าน้ำ มี มีกลิ่นไหมนะครับ เน่าเสียไหมนะครับ เพราะว่าเราให้อาหารเม็ดนะครับ ก็พยายามที่จะ ดูสภาพน้ำด้วยนะครับ พยายามนี่นะครับจัด ก็มีต้นองุ่นด้วยนะครับตอนนี้มีองุ่นแล้วก็ มีต้นมะม่วงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงๆนะครับ เป็นพันธุ์จาก เพื่อนนะครับที่ไป ขายเตานะครับ เป็นชาวต่างชาตินะครับ เขาให้ มานะครับ ให้ลูกสุกมาก็เลยมาเพาะไว้นะครับ ตัวนี้ นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็จะใส่ท่อ พี วี ซี ตัวนี้ก็เป็นที่หลบซ่อนนะครับของเขา นะครับ น้ำก็ไม่ต้องเยอะนะครับ มีที่มีขอนไม้มี พืชน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาหลบซ่อนนะครับ ผสมพันธุ์นะครับ กึ่งธรรมชาตินะครับ มีต้นข้าวนะครับ มีกอข้าวแบบนี้นะครับ ปูจะไม่เครียดนะครับ ปูส่วนใหญ่นะครับที่ เราเลี้ยงนะครับ ก็จะเครียดแล้วเราก็กัดกันนะครับ กัดกันก็ ทำให้เกิดการเสียหายนะครับ แล้วก็การตายด้วยนะครับ ไม่แออัดนะครับ ก็ทดสอบประมาณ ยี่สิบ ตัวก่อนนะครับ เพราะว่าในบ่อนี้ก็จุได้ประมาณ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ แต่ว่า เรา ทดสอบปูก่อนนะครับ ว่าปู กับสภาพน้ำโอเคไหมนะครับ ถ้าโอเคเราก็จะสั่งเพิ่มนะครับ สั่งปูเพิ่มนะครับ แล้วก็ จะ ขยายพันธุ์ให้ได้นะครับ คือจุดมุ่งหมายก็คือต้องเลี้ยงให้เป็นอาชีพให้ได้นะครับ การเลี้ยงปูนะครับ เพราะว่า เป็นสัตว์ที่ คนนิยมมากนะครับ ส้มตำปูนะครับ ปูดองนะครับ แล้วก็แปรรูปเป็นอาหารได้หลากหลายมากนะครับ ดู เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะครับ การเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็พยายามที่จะ ทดสอบ ให้ มีองค์ความรู้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ลงมือทำจริงด้วยนะครับ ส่วนบ่อปลานะครับ บ่อกุ้งกล้ามแดงนะครับ ก็อาจจะคงจะหนาแน่นแล้วนะครับ เพราะว่าปลาตัวใหญ่นะครับ หลังจากที่เราทดสอบเลี้ยงนะครับ ก็หมดไปหลายเหมือนกันนะครับ หมดไปหลายตัวเหมือนกัน แต่ก็มาชุดที่สามนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงได้ ปลามีขนาด โตๆขึ้นนะครับ ก็จะ <coughs> ก้าวผ่านนะครับ มา เลี้ยงปูเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ แล้วก็ กุ้งกามแดงนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นบทเรียนอีก ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมพยายามที่จะ เรียนรู้นะครับ ศึกษาใน YouTube นะครับ ไม่มีเวลาที่จะไป สถานที่จริงนะครับ แต่ก็ เรียนรู้จาก ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ลงใน YouTube นะครับ ให้ความรู้ได้ เราพอที่เราจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ เราก็ลงมือทำจริงๆนะครับ ลงมือทำเก็บหอมรอมริบนะครับ เงินก็ ไม่เยอะนะครับ ในการลงทุนในในแต่ละ ประเภทของในการเลี้ยงนะครับ เช่นปูแล้วก็เป็นหลักร้อยนะครับ แค่หลักร้อยนะครับ ส่วนกุ้งกำแดงก็ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ราคาไม่ไม่สูงไม่แรงนะครับ ก็ เราเลี้ยงไว้กินได้นะครับ เลี้ยงไว้กินได้นะครับ ดีกว่าเราไปซื้ออย่างอื่นนะครับ หมดไปอย่างอื่นเยอะนะครับ หมดไปกับหวยไปกับ เหล้าเบียร์เยอะ กว่านะครับ พวกนี้เราสะสมนะครับ เรายัง ต่อยอดได้เป็นอาชีพ แล้วก็เป็นอาหารของเราได้นะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็ ยังมีความกังวลอยู่นะครับ ไม่มีทักษะการทำนะครับ ก็คงไม่ยากนะครับ ขุดบ่อ นะครับ ซื้อแผ่นพลาสติกแบบนี้นะครับ ใน Lazada ก็ ไม่ไม่ไม่ ไม่ราคาไม่แรงนะครับ ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา ประมาณสองคูณสามเมตรนะครับ ก็ประมาณสองร้อยบาทนะครับ เต็มที่นะครับ แล้วก็ ถ้าแยงเขียวนี้นะครับ หมดไปสามร้อยหกสิบนะม้วนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็สแลนเก่านะครับที่ทำ คอกไก่นะครับ ก็รื้อมาทำตัวนี้มามุงนะครับ ก็ ไม้ไผ่อะไรเราก็หาได้นะครับ ใน ในบริเวณของเรานะครับ เพื่อนๆก็ ดัดแปลงนะครับ มีอะไรก็ ดัดแปลงนะครับ ให้มีร่มเงาให้เขานะครับ นี่นี่ร้อนนะครับ ปูเขาก็อยู่ได้นะครับ แล้วก็ ขุดบ่อก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ประมาณเลิกงานนะครับห้าโมงนะครับ ขุดประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เสร็จนะครับ อยู่ที่เรานะครับตั้งใจนะครับ เรา ชอบ เราก็จะมีความสุขกับมันนะครับ ให้ดู ผมจัดแบบนี้นะครับ ท่อ บี บี ซี นี้ก็ ก็ประมาณ สองร้อยนะครับ อย่างบางนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บ เศษเก่าๆของเรานะครับ ที่เหลือจากทำงาน ดี ไอ วาย ของเราก็มาเป็น ที่หลบซ่อนให้เขานะครับ เก็บเศษกระเบื้องเก่านะครับ ที่แตกมา วาง ทับซ้อนกันนะครับ เป็นที่หลบซ่อนของเขาจัดมุม นะครับ จัด สถานที่ให้เขาแบบนี้นะครับ นี่ มีขอนไม้มี พืชน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดเขาขึ้นมาเขาก็จะหลบซ่อนตามซอกไม้พวกนี้นะครับ ไม้ เย็นนะครับ นี่นะครับท่อ บี ซี พี วี ซี นะครับ ตัวนี้ คือปูขึ้นมาวางไข่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าแม่ปูเขาจะ ชอบพื้นที่ที่แห้งนะครับ ไม่ไม่ไม่มีน้ำนะครับ เพื่อการวางไข่นะครับ มีที่หลบซ่อนให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีอาหารนะพืชน้ำพวกนี้ปูก็ กินได้นะครับ กินรากผักตบนะครับ มีจอกแหน นะครับ จัดให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับ เพราะว่า เขาจะได้หลบซ่อนนะครับ แล้วก็ผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือการลอกคราบของปูนะครับ ปูก็จะลอกคราบ ในนี้นะครับ แล้วก็ จะไม่โดนโดนกินนะครับ ถ้าเขาลอกคราบเขาจะอ่อนแอนะครับ ตัวที่แข็งแรงก็จะมากินนะครับก็ทำให้เกิดการตายการเสียหายได้ เราก็ต้อง ลด นะครับ มีพื้นที่หลบซ่อนให้เขานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ เรียนรู้จาก YouTube ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พยายามที่จะ อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราจะเริ่มเลี้ยงด้วยงบประมาณ เท่าไหร่ดีนะครับตอนนี้ก็ลงทุนไปทั้งโรงเรือนนะครับก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับตอนนี้ทั้งขุดต้องใช้แรงงานของตัวเองนะครับก็เก็บของที่เหลือใช้ด้วยนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าถ้ารวมๆถ้า คุมหลังคาอะไรเสร็จนะครับก็กะให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเบสิกนะครับปูนะครับ สิบคู่นะครับยี่สิบตัวนะครับใช้งบประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดต อี พี สอง ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า หลังจากที่เรา ลงปูนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงนะครับปูมาวันนี้นะครับจากราชบุรีพรุ่งนี้น่าจะถึงนะครับแล้วก็จะมาอัปเดต การปล่อยปูนะครับแล้วก็อัปเดตชีวิต ของเขานะครับการดำรงชีวิตของเขาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับในการเลี้ยงปูด้วยนะครับสวัสดีครับ